รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับอย่าลืมไปติดตามความเคลื่อนไหวในรายการของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com นะครับและอย่าลืมนะครับเรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับบลจ.กรุงศรีขอเชิญร่วมงานสัมมนาในหัวข้อจัดทัพการลงทุนสไตล์บล็อกเกอร์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลมุมมองการลงทุนงานจะมีในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้ 14 น.ถึง 16 น.เสาร์ 22 เมษายนเสาร์นี้นะครับลงทะเบียนเวลา 13:30 น. ณ Access Place ชั้น 1 อาคารเพลินจิตทาวเวอร์บลจ.กรุงศรีถ้ามารถไฟฟ้า BTS ก็มาลงที่สถานีชิดลมงานนี้จะได้พบกับ 2 วิทยากรก็คือคุณอาทิตย์กีรติพิษนะครับบล็อกเกอร์แล้วก็นักเขียนเล่าประสบการณ์การลงทุนหุ้นให้ได้กำไรเจ้าของฉายานิ้วโป้งและก็ยังเป็นเจ้าของหนังสือ bestseller ติวหุ้นรวยด้วย VI ด้วยอีกท่านหนึ่งก็คือคุณกวินสุวรรณตระกูลนะครับ Managing Director at Finlotech วิทยากรด้านการวางแผนการเงินการลงทุนนักเขียนและกูรูด้านการออมจาก ommoney.com นะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำรองที่นั่งได้ที่บลจ.กรุงศรี 026575757 026575757 และต่อ 5720 5722 5723 และ 5724 งานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสนใจก็เชิญสำรองที่นั่งได้เลยฟรีนะครับ คุณผู้ฟังครับไทยเลนนาคาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโปรไทยเลนนาคาวันธรรมดาน่าเที่ยวเช่ารถวันธรรมดาราคาพิเศษนะครับเริ่มต้นรถเล็กขับง่ายมิตซูบิชิมิลาดวันละเพียง550 บาทและพิเศษถ้าเป็นรถใหญ่นั่งสบายมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตหรือโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เพียงวันละ 1,280 บาทตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึง 30 กันยายนนี้จองและชำระง่ายๆแค่คลิก thairentakar.com หรือขอรับโปรโมชั่นได้ที่เคาน์เตอร์ไทยเรนนาคาทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสอบถามเพิ่มเติมครับ 1647 โปรโมชั่นไทยเลนคาวันธรรมดาน่าเที่ยว เริ่ม 1 เมษายนจนถึง 30 กันยายนนี้นะครับ เช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนคาครับ คุณผู้ฟังใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member กันแล้วหรือยังครับ โครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสด และแลกรับของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco อย่างเช่นส่วนลดในการเติมน้ำมัน ทองคำแท่งหนัก 1 บาท ทีวีซัมซุง 32 นิ้ว จักรยานเทอร์โบ พัดลมฮาตาริ ร่มซัสโกกระเป๋าซัสโกและก็หมวกซัสโกนะครับ สมัครฟรีง่ายๆ เพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็สมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ สามารถสมัครได้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโกสาขาที่ร่วมรายการและ www.susco.co.th แล้วก็ติดตามข่าวสาร Susco Smart Member ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line และ Facebook Susco Fanpage เชิญได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ปตท.สผ.รับรางวัล Platinum Award ประเภท Best Community Program ที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยคุณอาเฟียส จายาเนการาผู้จัดการแผนกบริหารทั่วไปและทรัพยากรบุคคล บริษัท PTTEP Malanda Limited ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ในประเทศอินโดนีเซีย เป็นตัวแทนบริษัทเข้ารับรางวัล Platinum Award ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดประเภท Best Community Program จากคุณลาเมสกานา ประธาน UN Global Compact Network มาเลเซีย โดยรางวัลนี้มาจากการดำเนินโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน หรือ SIOLA ในประเทศอินโดนีเซีย และการมอบรางวัลนี้จัดขึ้นนะครับ ที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย ก็ขอแสดงความยินดีกับทางปตท.สผ.จำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับไปดูกรณีศึกษาของบริษัทที่มีความน่าสนใจในเรื่องแนวคิด และการสร้างความเติบโตทั้งในและต่างประเทศเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ เป็นบริษัทไทยที่พร้อมจะก้าวสู่การเป็นบริษัทระดับภูมิภาคและระดับโลกต่อไป ผมหมายถึงกรณีศึกษาของ TKN นะครับ หรือว่าบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ ผมเชิญ CFO ครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชน คุณจิระพงษ์สันติภิรมย์กุล ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณจิระพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติสละเวลามาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เอ๊ะเถ้าแก่น้อยเนี่ยนอกจากทำสาหร่ายทอดกรอบแล้วเนี่ยทำอะไรอีกบ้างไหมครับ คุณจิระพงษ์
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเถ้าแก่น้อยเนี่ยคือต้องบอกว่าเน้นหนักตอนนี้ในเรื่องของตัว snack ที่เป็นสาหร่าย
ครับ
นะครับแต่ว่าสาหร่ายเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ4ประเภทนะครับที่เราทำอยู่
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นสาหร่ายทอดสาหร่ายย่างสาหร่ายอบแล้วก็เทมปุระ
อา อื
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี4อย่างที่เราทำอยู่ครับ
ม ต้องสรุปว่าทำสาหร่ายอย่างเดียวแต่มีให้เลือกกัน4ประเภทด้วยกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงก็เป็นสาหร่ายนะ
ยังเป็นสาหร่ายอยู่ครับ
นึกถึงเถ้าแก่น้อยนึกถึงสาหร่ายนะแต่ว่ามีให้เลือกอยู่4อย่างด้วยกันนะครับ
ถูกต้องครับ ครับผมครับ
คุณจิรพงษ์ทำงานใกล้ชิดกับคุณต๊อบแค่ไหนครับเนี่ย
จริงๆผมมาจอยที่เถ้าแก่น้อยนี่เมื่อประมาณปี 2014 นะครับก็ประมาณ
อืม
3 ปีกว่า
ครับ
นะครับซึ่งตอนนั้นที่เข้ามาก็ KPI แรกก็คือเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้ซึ่งการที่ทำตรงส่วนนั้นได้ก็หมายถึงว่าผมก็ต้อง
อ่า
work ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับทางคุณต๊อบแล้วก็ทีมบริหารทั้งหมด
ครับ
นะครับ
ทีนี้ขอย้อนไปดูนะครับปี 2559 ที่ผ่านมาเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชนรายได้ปีที่แล้วกำไรปีที่แล้วเนี่ยสักเท่าไหร่แล้วก็เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ไหมครับคุณจิรพงษ์ครับ
ครับปี 2559 นะครับบริษัทเราสามารถปิดยอดขายได้ที่ 4,705 ล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าโตขึ้นจากปี
อืม
2558 โตขึ้นมาถึง 34% ซึ่งในส่วนของตัวกำไรเราสามารถที่จะปิดได้ที่ 782 ล้านบาทนะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ
ครับ
16.6% ซึ่งถือว่าเป็น New High ทั้งคู่ถามว่าสูงกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ไหมยอมรับครับว่าสูงกว่าแต่จากที่เวลาเราตั้งงบประมาณในตอนต้นปีเนี่ยนะครับพอประมาณช่วงกลางปีเนี่ยบริษัทจะมีนโยบายเสมอว่าทุกกลางปีเนี่ยเราจะมีการทบทวนในเรื่องตัวเลขงบประมาณดังนั้นตัวเป้าที่มันออกมาจริงหลังๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัวงบประมาณที่หลังจากเรามีการปรับเป้าในช่วงครึ่งปีครับ
กำไรก็เพิ่ม
ครับ
รายได้ก็เพิ่มนะครับ
ครับ
มาอัปเดตกันหน่อยครับปัจจุบันสัดส่วนรายได้ของเถ้าแก่น้อยเนี่ยระหว่างในประเทศกับต่างประเทศสัดส่วนเป็นยังไงบ้างครับคุณจิรพงษ์
ครับก็ในประเทศตอนนี้เนี่ยนะครับจาก 4,700 ล้านเนี่ยนะครับเราขายในประเทศ 41% ต่างประเทศ
อืม
59% ในส่วนต่างประเทศเนี่ยประเทศที่เรามีการส่งออกไปทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยประมาณเกือบ40 ประเทศแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโซนเอเชียและก็ตลาดใหญ่สุดก็ยังคงเป็นจีน
อ๋อแชมป์ในการส่งออกไปยังต่างประเทศของเถ้าแก่น้อยก็คือจีนนะครับ
ใช่ครับเบอร์หนึ่งตอนนี้นะครับก็คือจีน
โอ้โห จีนนี่ขายเยอะที่สุดเลยนะครับ
นะฮะ จีนเนี่ยถ้าสัดส่วนในปีที่แล้วเนี่ยที่เราขายออกไปเนี่ย 37% ของยอดขายทั้งหมด
อืม
37% ของยอดขายทั้งหมดซึ่งจะเห็นได้ว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับสัดส่วนขายในประเทศเลย
อืม ครับ โอ้โหต้องบอกว่าตลาดจีนเป็นตลาดที่ใหญ่มากของเถ้าแก่น้อยนะ
ครับ
แล้วตลาดต่างประเทศรองลงมานี่เป็นที่ไหนครับ
ก็จะมีเวียดนามอินโดแล้วก็อเมริกาก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่บริษัทก็จะโฟกัสอยู่แล้วก็บรรจุอยู่ในแผนระยะกลางของบริษัทด้วยเหมือนกัน
ครับ
ครับ
อะไรคือกลยุทธ์หลักสำคัญของเถ้าแก่น้อย ในการที่จะรุกทั้งตลาดในแล้วก็ต่างประเทศครับคุณจิระพงษ์
ในส่วนของตลาดในประเทศเนี่ยนะฮะเรามองว่าการที่จะขยายฐานอายุของลูกค้าที่บริโภคสาหร่าย
ครับ
อันนั้นเป็นตัวหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยไอการที่เรามี New Presenter เมื่อตอนต้นปีก็คือวงบอยแบนด์จากเกาหลีเข้ามา
ครับ
มันก็จะช่วยขยายฐานอายุของลูกค้าเรา
พรีเซนเตอร์นี่ GOT7 ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
GOT7 เนี่ยบอยแบนด์จากเกาหลีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่เราใช้ Music Marketing เนี่ยก็เป็นการเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็มองว่ามันก็เป็นการกระตุ้น
อืม
ตลาด snack ด้วยเหมือนกัน
ครับใช้กลยุทธ์นี้ทั้งในและต่างประเทศเลยหรือเปล่าครับคุณจิระพงษ์
ต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเป็น organic growth มากกว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของขายและการตลาดต่างประเทศเนี่ยเราค่อนข้างที่จะไม่ใช้เยอะเพราะว่าตัวสินค้าหรือตัวแบรนด์เองสามารถที่จะขายได้ในระดับหนึ่ง
มันขายตัวมันเองได้อยู่แล้ว
ครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยก็คือเราวางงบประมาณสำหรับตลาดจีนพอสมควรเพราะเราเริ่มตั้งเป้าแล้วจาก2ปีที่ผ่านมาเราเห็น
อืม
growth มันค่อนข้างที่จะไปได้ดีเราก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีการลงในเรื่องของค่าใช้จ่ายการตลาดบ้าง
ครับ อา
ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราจะเริ่มใช้จ่ายเรื่องค่าใช้จ่ายการตลาดในจีนจะเยอะขึ้นหน่อย
เพราะว่าจีนโตเยอะนะถ้ากระตุ้นซะหน่อยก็น่าจะขายได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ
ใช่ครับ ถูกครับ
เอาละครับคุณจิระพงษ์คงต้องไฮไลท์ให้ผมแล้วล่ะครับว่าอะไรคือแผนในการจะสร้างความเติบโตและความแข็งแกร่งของเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนในปีนี้ทั้งในและต่างประเทศครับคุณจิระพงษ์
คือในส่วนของแผนในปีนี้เนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่เราเปิดขึ้นคือในเรื่องของกำลังการผลิต
อืม
นะครับเรามีโรงงานใหม่ที่ก่อสร้างที่ศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกหนึ่งโรง
ครับ ที่เดิมอยู่ที่ไหนครับ
ที่เดิมอยู่ที่นพวงศ์ปทุมธานี
อ๋อที่เดิมอยู่ปทุม
ครับ
ที่ใหม่ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะอยุธยา
ใช่ครับใช่ครับซึ่งตรงส่วนนี้มันก็จะช่วยขยายกำลังการผลิตของเราให้ได้มากขึ้นจากโรงงานเดิมเนี่ยเรามีกำลังการผลิตเต็ม capacity เลยเนี่ยอยู่ที่ 6,000 ตัน
อืม
โรงงานใหม่ก็จะสามารถผลิตได้ 6,000 ตันเช่นกัน
ก็เป็น 12,000
12,000
ถ้าผลิตได้มากขึ้นก็อาจจะขายได้
ถูกต้องครับ
เพิ่มมากขึ้นมากๆด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือจะเพิ่มกำลังการผลิตให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
สองครับ
สองก็คือเป็นในเรื่องของการที่เราจะขยายตลาดต่างประเทศเนี่ยโฟกัสในจีนประมาณ 2-3 ปีนี้ซึ่งการโฟกัสนั้นหมายถึงว่าปัจจุบันเรามี
ครับ
distributor อยู่ที่จีนอยู่2รายซึ่ง2รายนี้ผลงานของเขาก็ดีนะครับตัวอย่างเช่นในเรื่องของตัว Modern Trade เนี่ยเขาสามารถเอาสินค้าของเถ้าแก่น้อยไปวางบน shelf ของ Modern Trade ในจีนได้เนี่ยประมาณ 20% ของ Total Modern Trade Outlet ทั้งหมด
อืมอืม
Modern Trade Outlet ในจีนเนี่ยมีอยู่ประมาณ 50,000 แห่ง
ครับ
สองรายนี้สามารถเอาของสินค้าเถ้าแก่น้อยไปวางบน shelf ได้ประมาณ 10,000 แห่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเรายังมองว่ามันยังมีช่องว่างอีกตั้ง 40,000 กว่าแห่ง
ยังโตได้อีกเยอะ
ใช่
เอาละครับนี่คือแผนในการจะสร้างความเติบโตทั้งเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็การรุกไปยังต่างประเทศมากขึ้น
ครับ ครับ
ไฮไลท์ยังคงอยู่ที่จีนในช่วง 2-3 ปีนี้
ครับ
แต่เป้าต่อไปน่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วในประเทศล่ะครับจะทำยังไง
Growth rate ในประเทศเนี่ยต้องเรียนบอกตรงๆครับว่าเราเพิ่งจะมากระเตื้องขึ้นในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา จากการที่เราควบคุมในเรื่องของการใช้จ่าย Marketing Event
ครับ
ต่างๆกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของ Selling Expense ต่างๆทำให้อัตราเติบโตของเราเนี่ยมันอาจจะอยู่ใน2 digit แต่ก่อนเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ digit เดียว ซึ่งเราพยายามที่จะ keep ตรงนี้ไว้
ครับ
ด
ตอนันี้ขึ้นมาเป็น2หลักแล้ว
งนั้น ใช่ครับ ซึ่งในการที่จะ keep ตรงนี้นั่นก็คือสิ่งที่เรามองอย่างหนึ่งอย่างเช่นตอนแรกก็คือในเรื่องขยายฐานอายุลูกค้า
ครับ
กับ 2 เรามองในเรื่องของตัว Family Pack
หมายถึง
หมายถึงว่าเราจะพยายามที่จะ launch product ที่จะไปตอบสนองความต้องการคือทานกันได้ทั้งครอบครัว
ครับ
แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการ launch ตัวที่เป็น new product โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสาหร่ายอบ
อืม ครับ
ผมลืมบอกไปว่าในเรื่องของอบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันยังมีช่องว่างการตลาดที่เราคิดว่าเราก็จะเริ่มทำในประเทศ
อืม
ปีที่แล้วเราลอง launch ออกมาแล้วมัน
อืม
success ปีนี้เราก็จะโฟกัสตัวนี้ต่อไป
เอ้ยผมลืมถามว่าตกลงสาหร่าย4ประเภทของเถ้าแก่น้อยเนี่ยประเภทไหนขายดีที่สุดครับเนี่ย
ครับ ครับ เบอร์หนึ่งเลยคือสาหร่ายทอดที่เป็น original เลย
สาหร่ายทอดที่เป็น original ขายดีที่สุด
ใช่ครับ
รองลงมาครับ
ก็เป็นตัวสาหร่ายย่างนะครับ
รองลงมาเป็นสาหร่ายย่างอันดับ 2
ครับผม แล้วก็สามก็เป็นเทมปุระแล้วก็สี่ก็คืออบ
อ๋อ 3เป็นเทมปุระและอันดับ4คือสาหร่ายอบ
นะครับ ครับ
อ๋อแล้วครับพอเห็นแผนนะครับ
ครับ
ที่จะสร้างความเติบโตให้กับเถ้าแก่น้อยทั้งแผนในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
ครับ
คุณจิระพงษ์ต้องช่วยสรุปได้ละครับว่าถ้าจะถามถึงจุดแข็งจุดเด่นสำคัญของเถ้าแก่น้อยนะครับผมขอไม่เยอะขอไม่เกินสัก3ข้อครับ
ครับจุดแข็งตัวแรกเลยนะครับ คือแบรนด์
แบรนด์
คือยี่ห้อเนี่ยครับของเถ้าแก่น้อย
ครับ
แล้วแบรนด์เนี่ยเป็นเรื่องแรกตั้งแต่ที่คุณต๊อบเริ่มเปิดบริษัทเนี่ยแกเป็นคน concern เรื่องของ brand building กับ brand awareness ทุกปีมาตลอด
อืม ครับ
จุดที่สองที่คิดว่าเป็นจุดแข็งของเราคือในเรื่องของเทคโนโลยี
เทคโนโลยีการผลิตนะครับ
ใช่ครับ เพราะเรามองว่าในเรื่องของสาหร่ายทอดกับสาหร่ายย่างเนี่ย เราถือว่าเราเป็นเบอร์หนึ่ง คือสาหร่ายอบเนี่ยมันเกิดมานานละ ทางเกาหลี ทางจีน ทางญี่ปุ่นเขาทำกันมาเยอะนะครับ พอซื้อสาหร่ายกลับมาจะเห็นว่าพวกนั้นคือสาหร่ายอบที่มีน้ำมันงาโรยอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
แต่ว่าทอดกับย่างเนี่ยคือเราเป็นคนที่เริ่มแล้วพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องของการทอดการย่างของเรา
คือเราน่าจะเก่งกว่าเกาหลี
ถูกต้องครับ ในเรื่องของการทอดการย่างนะฮะเทคโนโลยีต่างๆ
<chuckles> ครับ
และรวมถึงการที่เรามี seasoning house ของเราเอง
อืม
ขณะที่คู่แข่งอาจจะใช้
ครับ
OEM ตรงนี้ก็ถือเป็นจุดแข็งตัวหนึ่ง
เรื่องของเทคโนโลยีการผลิตโดยเฉพาะสาหร่ายทอดกับสาหร่ายย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของโลกด้วยซ้ำไปใช้คำพูดนี้ได้นะครับ
ครับ ได้ครับ
มาถึงจุดแข็งจุดเด่นข้อที่3ครับ
ข้อที่3นี่เรามองคือในเรื่องของตัว supply chain advantage ที่เรามีอยู่
อืม
ตั้งแต่ upstream ยัน downstream
อืม
ในส่วน upstream เนี่ยก็คือในตัวของที่เป็นวัตถุดิบคือตัวสาหร่าย เรามีซัพพลายเออร์ที่เกาหลีเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 ราย แต่ 2-3 รายที่เราเลือกค้าขายเขาด้วยเนี่ยนะครับก็เป็นในเรื่องของการที่เราทำธุรกิจเขาเปรียบเสมือนเป็น partner กันมานานมากพอสมควร
ครับ
รายหนึ่งนี่คือตั้งแต่เปิดบริษัทเลย
อืม
นะครับก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเข้าใจเป็นจุดแข็งที่เรามีอยู่ในเรื่องของตัว
มี
supply
supply chain
ใช่ครับ
ทำให้มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่มีความเข้มแข็ง
ก็รวมถึงในเรื่องของการจัดหาในเรื่องของตัววัตถุดิบที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เอาละครับนี่คือ3จุดเด่นจุดแข็งสำคัญของเถ้าแก่น้อยนะครับ 1ก็คือเรื่อง
ครับ
branding
ครับ
พูดถึงเถ้าแก่น้อยหน้าคุณต๊อบลอยมาเลย
<laughs>
2เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตนะครับ
ครับ
เป็นเทคโนโลยีการผลิตโดยเฉพาะถ้าเป็นสาหร่ายทอดกับสาหร่ายย่างเนี่ยจะพูดได้เลยว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกก็ว่าได้
ใช่ครับ
แล้วจุดแข็งที่3ก็คือเรื่องของ supply chain นั่นเอง
ครับ
ซึ่งมีความเข้มแข็งมากๆนะครับ
ครับ
นี่คืออย่างน้อย3จุดเด่นของเถ้าแก่น้อยนะครับ
ครับ
อีกด้านหนึ่งบ้างครับในการทำธุรกิจของเถ้าแก่น้อยเนี่ยอะไรจะเป็นความเสี่ยงสำคัญในการทำธุรกิจได้บ้างครับ
ความเสี่ยงเนี่ยเรามองตัวหนึ่งคือในเรื่องของ material
ครับ
เมื่อสักครู่เราบอกเราเข้มแข็งใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันผมก็ว่ามันก็มีความเสี่ยงระดับหนึ่งสำหรับเรื่อง material ด้วยเหมือนกัน
เรื่องของตัวสาหร่ายเหรอครับ
ครับทำไมถึงเป็นลักษณะนั้นเนี่ยคือกำลังมองอย่างนี้นะครับว่าอัตราการบริโภคสาหร่ายเท่าที่เรามีข้อมูลเนี่ยนะครับว่าปัจจุบันนี้อัตราการบริโภคสาหร่ายต่อคนต่อปีสำหรับคนไทยเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ9แผ่น
อืม
9แผ่นนี่คือ1แผ่นสาหร่ายประมาณ A4 นะครับ
ครับ
ขณะที่สิงคโปร์นี่อยู่ประมาณ 13-14 แผ่น
นี่คือแผ่น A4 นะ
แผ่น A4 ต่อคนต่อปีนะอันนี้โดยเฉลี่ย
<laughs> ครับครับ
นะครับ ส่วนทางด้านญี่ปุ่นกับเกาหลีคงไม่ต้องพูดเพราะนั่นเขาทานเป็นอาหารด้วยมันเยอะกว่าอยู่แล้ว
ครับ
คราวนี้ที่เรากำลัง concern คือเรื่องของจีน
อืม
จีนที่จะบริโภคสาหร่ายที่มาเป็น snack ตรงส่วนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เท่าที่มีข้อมูลคือยังไม่ถึง1แผ่นต่อคนต่อปีเพราะจำนวนประชากรเขาเยอะ
ครับ อ่า
งั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าถ้าเกิดจีนมีการบริโภคสาหร่ายเพิ่มขึ้นมาเอาอย่างน้อยสัก 50% ของเราและการ4หรือ 5แผ่นต่อคนต่อปีเนี่ย
ครับ อ่า
เรื่องของตัววัตถุดิบที่มาทำเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรา concern แต่ถามว่ามีการจัดการเรื่องความเสี่ยงนี้ไหมเรามีนะครับ
ครับ อืม ครับความเสี่ยงหลักๆก็คือเรื่องของวัตถุดิบนั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละครับคุณจิระพงษ์ครับท้ายนี้ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของทางเถ้าแก่น้อยนะครับ
ครับ
หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็น CFO นั่นเองนะครับ
ครับ
ใช้คำนี้คงได้นะครับ
ครับผม
ในฐานะ CFO ของเถ้าแก่น้อยเนี่ยมีอะไรจะฝากไปยังผู้ถือหุ้นมีอะไรจะฝากไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
คือก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณผู้ลงทุนหรือผู้ถือหุ้นของบริษัททุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกับทางเถ้าแก่น้อยมาตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นๆที่ free float เราเองอาจจะยังไม่เยอะมากจนกระทั่งตอนหลังมีการเรียกร้องซึ่งคุณต๊อบและครอบครัวก็ปล่อยบางส่วนออกมาให้นะครับ
อืม ครับ
คือเรามองว่าตัวเราเป็น growth stock นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ที่รายได้เราอยู่ที่ประมาณ 4,700 ล้านเนี่ยเรามองไปถึงว่าเราอยากได้ถึง 10,000 ล้านภายในประมาณ 6-7 ปีข้างหน้านะครับก็คือประมาณปี 2023-2024 ฉะนั้นการที่เราเป็น
ครับ
growth stock เนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างที่จะต้องช่วยเราด้วยเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่ได้ก็คงเป็นจากทางนักลงทุนด้วยเหมือนกันนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการตอบแทนผู้ลงทุนนะครับก็คือในเรื่องของการปันผล
ครับ อืม ครับ จะปันผลเท่าไหร่ยังไงบ้างครับคุณจิรพงษ์
ครับถ้าตามนโยบายบริษัทคือไม่น้อยกว่า 40% ของกำไรสุทธิสำหรับงบเดี่ยว
ครับ
นะครับแต่ปี 2559 ผลกำไรที่เราดีขึ้นเนี่ยครับเราจะจ่ายปันผลทั้งหมดคือ 90% ซึ่ง
ครับ
90% เนี่ยเราจ่ายระหว่างกาลไปแล้วส่วนหนึ่งคือ 19 ตังค์ต่อหุ้น
ครับ
นะครับเมื่อกลางปีเพราะฉะนั้นปีนี้นะครับสำหรับรายงานประจำปีผลงานประจำปีเราจะจ่ายเพิ่มอีก30 สตางค์ต่อหุ้น
จะจ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ
30 สตางค์ต่อหุ้นครับ
จะจ่ายเพิ่มอีกประมาณ30สตางค์ต่อหุ้น
ครับผม
จะจ่ายเพิ่มอีก30สตางค์ต่อหุ้นนะครับ
ครับถ้าเรารวมทั้งหมดก็คือเราจ่ายทั้งหมด 49 สตางค์ต่อหุ้นหรือคิดเป็น 90% ของกำไรสุทธิ
ถ้าถามว่าเถ้าแก่น้อยเป็นหุ้นประเภทไหนคุณจิระพงษ์ตอบเสียงดังฟังชัดเลยว่าเป็น growth stock
ถูกต้องครับ
แต่มีปันผลด้วย
ครับผม
<laughs> เอาละครับก็ขอให้สามารถทำได้นะครับทะลุเป้าตามที่วางไว้ทุกประการ
ครับ ครับผม
และคงจะได้มีโอกาสคุยกันอีกเป็นระยะระยะนะครับ
ได้ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณจิระพงษ์ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณจิระพงษ์สันติภิรมย์กุลประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชนหรือ TKN นะครับให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้นะครับทำให้เราได้เห็นถึงทิศทางการเติบโตและการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของ TKN ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับมีมาฝากกันและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 คุณผู้ฟังครับบลจ.ทาลิสช่วงนี้แนะนำทางเลือกในการลงทุนหุ้นไทยนะครับเป็น2กองทุนกองทุนแรกก็คือกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนเป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุนมีนโยบายลงทุนในตราสารทุนหุ้นสามัญของบริษัทจดทะเบียนทั้งในตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ MAI พูดง่ายๆก็คือทาริสหุ้นทุนเน้นทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลางและเล็กขอให้มีปัจจัยพื้นฐานดีแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตนะครับอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนเปิดทาริสมิดสมอลแคปหุ้นทุนชื่อก็บอกแล้วว่าเน้นหุ้นขนาดกลางแล้วก็เล็กเป็นหลักลงทุนได้ทั้งหุ้นที่อยู่ในเซ็ตและก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI เน้นลงทุนในหุ้นนอกเซ็ต50เป็นหลักนะครับ ทั้ง2กองนี้ของบลจ.ทาริสเนี่ยมีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลลงทุนขั้นต่ำเพียง 5,000 บาทเท่านั้นสนใจกองทุนเปิดทาริสหุ้นทุนหรือกองทุนเปิดทาริสมิดสมอลแคปหุ้นทุนของบลจ.ทาริสสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 015 0222 02 015 0222 นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่เสาร์และอาทิตย์พบกันทาง FM 101 บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน